สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะจาก HABC Team ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้ออะไรคะหมอคะ
ค่ะ หัวข้อแยกประเภทสิวอักเสบและระดับความรุนแรงใน
ในแบบของ HABC
ค่ะ
นะคะ ปกติเนี่ยมันจะมี inbox เข้ามาถามว่า น้องๆที่มี before after หน้าเพจของเราอะค่ะ ก็คือแบบว่า อันนั้นเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการแบบว่าหายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็จะมาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่กันนะคะ ที่เห็น
ค่ะ
before after ในเพจนะคะส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนนะคะ โดยเฉพาะสิวที่มีภาวะการอักเสบมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาบอกระดับความรุนแรงของสิวอักเสบกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่แบบการอักเสบจากข้างในค่ะหมอ ว่าจริงๆแล้วว่าระบบภายในร่างกายของเราอะค่ะ มันมีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดการอักเสบได้บ้างนะคะสำหรับสิวที่มันออกมาบริเวณพื้นผิวของเราอะค่ะหมอ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะหลักๆนะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวในฉบับแพทย์แผนจีนนะคะ1ก็จะเกิดจากปอดร้อนค่ะ2ลำไส้และกระเพาะอาหารร้อนนะคะ3ภาวะเลือดร้อน4ภาวะเลือดเป็นพิษแล้วก็5เสมหะอุดกั้นค่ะซึ่งแต่ละอย่างที่เป็นเนี่ยมันจะมีแบบลักษณะสิวแตกต่างกันไปค่ะเช่นปอดร้อนก็จะเกิดหลักๆก็จะเกิดบริเวณหน้าผากนะคะจะทำให้เกิดลักษณะสิวเป็นแบบสิวหัวขาวหรือว่าสิวหัวดำอะค่ะ
อือฮึ
เกิดการอักเสบบริเวณตรงนี้ได้แล้วก็
อ่ะฮะ
อันที่สองค่ะลำไส้และกระเพาะอาหารนะคะก็จะเกิดจากที่คนไข้เนี่ยชอบทานอาหารแบบเผ็ดๆเงี้ยค่ะพี่ฟ้าเผ็ดๆแล้วก็มันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ่าฮะเผ็ดมันใช่ไหมคะหมอ่โอเค
ใช ใช่สิวที่เกิดก็จะเกิดจากแบบสิวหัวดำทำให้หน้ามันแล้วก็เกิดสิวอักเสบง่ายจะเป็นหลักๆจะเป็นอยู่บริเวณรอบปากเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อรอบปาก
ใช่
อ่า
รอบปากแล้วก็ภาวะเลือดร้อนเนี่ย หลักๆก็จะเกิดตรงจมูกหลักๆแล้วก็เป็นคิ้วค่ะ
อ่าฮะ
จะเกิดเป็นสิว
สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs> สิวก็จะมีลักษณะเป็นสิวหัวสีขาวๆนะคะแล้วก็สีดำปนกันมา
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะภาวะเลือดเป็นพิษเนี่ยก็จะเกิดจากการได้รับสารพิษภายนอกเข้าไป
อ่า
ใช่ เข้าสู่ในร่างกายเราจะทำให้มี
อือฮึ
ลักษณะเนี้ยจะทำให้เราเกิดสิวอักเสบได้ง่ายค่ะแล้วก็แบบปวด
อืมอืมอืม
ทำให้สิวที่เราอักเสบอะเจ็บด้วยปวดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เสมหะอุดกั้นนะคะอันสุดท้ายก็จะเกิดจาก มีความชื้นในร่างกายมากเกินไป
อ่า
อาจจะทำให้เกิดสิวแบบเป็นสิวหัวใหญ่ๆอะค่ะแบบ
อืมอืมอืม
จับดูจะมีลักษณะเป็นก้อนด้วยใต้ผิวหนัง
อ๋อเป็นก้อนคล้ายๆซีสไหมคะหมอ
เป็นสิวแบบเป็นก้อนๆใต้ผิวหนังอะค่ะคำๆไปจะนะ
อ๋อใต้ผิวหนังเลยอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ ค่ะประมาณนี้
ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะคะร่างกายของเรานะคะหมอคะโอเค
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาแยกประเภทสิวนะคะการว่าสิวอักเสบประเภทไหนเนี่ยมันจะหายง่ายหรือว่าหายยากนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะอักเสบที่มาที่ศูนย์ของเรานะคะส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างยากเพราะว่าไปผ่าน่การรักษาจากที่อื่นมาก่อนนะคะก็ค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็จะใช้ระยะเวลาในการดูแลประมาณแบบไม่เกิน6เดือนนะคะหรือว่า
ใช
บวกลบไม่เกิน2เดือนเนาะโอเคสำหรับสิวอักเสบประเภทแรกนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนมีลักษณะแบบนี้นะคะถ้าใครเห็น ในเพจจริงๆอะค่ะที่ปักหมุดไว้อะน้องคนนี้นะคะอย่างเคสของน้องครีมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอักเสบที่แบบว่า มีหัวแบบแดงๆนะคะแล้วก็มีหนองร่วมลักษณะการอักเสบแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากการแบบว่าที่เราไปใช้ผลิตภัณฑ์ ค่ะหมอผลิตภัณฑ์อาจจะเป็นแบบว่าพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแบบว่า กันสารกันแดดหรืออะไรพวกนี้แล้วทำให้เกิดการอุดตันขึ้นมาแล้วพออุดตันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เวลาน้องดูแลตัวเองไม่ดีอะค่ะก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมาบริเวณพื้นผิวสิวอักเสบประเภทนี้ถามว่ายากไหมยากเพราะว่ามันเป็นอักเสบที่เกิดจากภาวะที่เราไปใช้แบบว่าเครื่องสำอางมาเนาะแล้วเกิดอาการแพ้ระคายเคืองมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าน้องสามารถดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ ควบคู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเองอะค่ะมันก็สามารถที่จะหายได้นะคะแต่ว่ามันใช้ระยะเวลานิดนึงแค่นั้นเองนะคะอักเสบแบบนี้ยากนิดนึงนะคะต้องดูแลอย่างดีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาอักเสบอีกประเภทหนึ่งละกันเอาให้ดู มีหลายคนถามมาเยอะว่าเคสนี้เนี่ย ใช้เวลาในการแบบว่าดูแล แค่ไหนนะคะเคสนี้ใช้เวลาในการจริงๆของมิวเนี่ยมันเป็นแบบว่าเหมือนการสิ้นสุดของกระบวนการอักเสบอะค่ะแล้วมันแบบมันทะลักออกมาบริเวณพื้นผิวแบบนี้ พวกนี้จะเป็นสิวอักเสบที่แบบว่าหายค่อนข้างง่าย อย่างมิวเนี่ยทำทรีทเมนต์ไปประมาณสัก4ครั้งอะเริ่มแห้งแล้วค่อยๆแบบว่าฝ่อลงฝ่อลงลักษณะการแห้งก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครเห็นจริงเมื่อกี้มันจะแบบว่านูนๆนิดนึงแต่ตอนนี้มันเริ่มแห้งละเริ่มเรียบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะแบบจริงๆเคสนี้เป็นเคสที่แบบเหมือนหนักนะแต่จริงๆง่าย แล้วก็สิวที่มันยากกับหมอจะเป็นสิวแบบประเภทพวกอุดตันแล้วก็ผดพวกนี้จะยากกว่าถึงจะมีนิดเดียวนะคะแต่ว่าระยะเวลาในการดูแลฟื้นตัวมันค่อนข้างนาน เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากระบบภายในร่างกายของเราควบคู่กันไปด้วยอย่างเคสน้องมิวเนี่ยเป็นเคสที่แบบว่า ใช้เวลา6เดือนอะเคสเนี้ยประมาณ6เดือน
6 เดือน
ใช่เคสนี้ประมาณ6เดือนตอนแรกๆก็จะแบบว่าอย่างนี้หน่อย ก็จะหนาเป็นอย่างนี้หน่อย เคสนี้มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากว่าใช้เวลาเท่าไหร่แต่จะบอกให้ว่าประมาณครั้งที่4ก็แห้งแล้วอะทำทรีทเมนต์ไปแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ไปและเคสเนี้ยมาจากชัยนาทค่ะคุณแม่พามาแล้วก็ มาอาทิตย์ละครั้งขับรถมาจากชัยนาทนะคะอาทิตย์ละครั้งแล้วก็แบบ คุณแม่พามาแล้วก็คุณแม่เนี่ยคุมอาหารให้แบบว่าตามที่เราแจ้งแบบเป๊ะเป๊ะมากนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราแบบว่าหายช้าหายเร็วนะคะเพราะว่า เหมือนที่บอกไปอ่ะเมื่อภูมิคุ้มกันผิวของเราอะค่ะมัน drop ลงนะคะมันอ่อนแอลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ยาในการรักษาเนี่ยเราก็จะต้องใช้อาหารจากธรรมชาติเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยเสริมเพื่อให้มันลดภาวะการอักเสบจากภายในนะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากถูกไหมคะหมอ
ถูกต้องค่ะ
จากการที่แบบว่ามันเกิดจากระบบปอดชื้นเกิดจากระบบเลือดภายในอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คือมันจะต้องมาปรับกันนะคะ
ใช่
มันจะรักษาแค่ภายนอกไม่ได้นะคะอย่างเช่นแบบโอเคอาจจะกินยาหายแค่ช่วงนึงอาจจะใช้เลเซอร์อาจจะเรียบลงแค่ช่วงนึงแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะกลับมาใหม่ไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ไปแก้ตรงจุดหรือว่าต้นเหตุของมันค่ะ
ใช่
เนาะ
ใช่
ซึ่ง เดี๋ยวนะเคสอื่นโอเค อย่างเคสขนมผิงเคสนี้อย่างเคสน้องคนนี้เคสนี้ใช้เวลา5เดือน เคสนี้ใช้เวลา5เดือนพอตอนนั้นเนี่ยน้องบอกว่าน้องจะต้องรีบรับปริญญานะคะคือทำยังไงก็ได้ให้เขาดีขึ้นภายใน5เดือนแล้วเคสพวกนี้เนี่ยเวลาบอกว่าเราบอกให้แบบว่าทำตามแผนโปรแกรมเนี่ยน้องทำได้แบบทุกขั้นตอนทุกอย่างแต่ละคนที่เรามาแบบ before after ในเพจนะคะทุกคนสามารถทำตามแนวทางของทางศูนย์ได้ทั้งหมดนะคะไม่มีปริปากขอแม้แต่อย่างเดียวนะคะคือตั้งใจทำจริงๆนะคะหมอนั่นแหละแล้วเขาก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เขาบอกว่าต้องการจริงๆนะคะอย่างขนมผิงเนี่ยเดือนที่5เนี่ยสามารถแบบว่าไปแต่งหน้ารับปริญญาโดยที่แบบผิวไม่ขรุขระได้เลยนะคะนั่นแหละอันนี้คือความมหัศจรรย์ของร่างกายของเราที่สามารถฮีลตัวเองได้นะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งเนาะ โอเค ส่วนการอักเสบประเภทอื่นๆน่ะอย่างเคสของน้องเคอย่างเงี้ย น้องเคเป็นค่อนข้างนานนะคะเคสเนี้ยเป็นการอักเสบที่เหมือนเรื้อรังมานานแต่เคสนี้นี่มันเป็นสิวแบบหัวอุดตันอยู่ข้างใต้ด้วยค่ะก็เลยแบบว่า แต่ว่าเป็นอุดตันที่หลุดได้ง่ายก็จะง่ายหน่อยระยะเวลาก็จะไม่นานเท่าไหร่นะคะสำหรับเคสนี้เนี่ยก็ หายแล้วก็คุ้มอะค่ะ หายแล้วก็จะคุ้มมากสำหรับเคพวกนี้ใช้เวลาประมาณ6เดือนทั้งหมดเลยนะคะ จะบอกให้แล้วก็พวกรอยเนี่ยด้วยความที่ยังเด็กอยู่อย่างเงี้ยพวกรอยเราก็จะใช้ให้เราก็จะให้น้องๆเนี่ยทานแบบพวกสารอาหารตามธรรมชาติซึ่งเราวางแผนโปรแกรมให้นะคะทุกคนนะคะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะหมอเนาะเพราะว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยอาจบางคนเลือดคั่งบางคนแบบปอดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่บางคนกระเพาะอาหารร้อนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนกระเพาะอาหารร้อนด้วยมันจะให้มาวางโปรแกรมหรือผักหรืออะไรแบบนี้แบบเดียวกันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวเกินไปค่ะหมอเพราะว่าเคสมันเยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ถ้าใครนะคะแบบว่า ต้องการที่จะดูแลปัญหาสิวของตัวเองอ่ะแบบว่าจากข้างในจริงๆอะค่ะแล้วแบบต้องการหายแบบระยะยาวจริงๆเนี่ยแนะนำให้เข้ามาปรึกษาก่อนนะคะว่าคุณมีปัญหาในส่วนของตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ปอดร้อนไหมกระเพาะร้อนไหม คือทุกอย่างมันจะต้องแบบว่า เอามาวิเคราะห์แล้วก็หาสาเหตุมันให้ได้แล้วก็วางแผนที่จะดูแลกันแบบจริงจังนะคะร่วมด้วยกับการทำทรีทเมนต์แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์เนาะนั่นแหละมันถึงจะเหมือนเคส
ใช่
before after ที่ในเพจของเรานะคะซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะใช้เวลาแค่6เดือนแค่นั้นเอง
ใช่ ใช
เนาะ
่
ยังไงก็ลองเข้ามาปรึกษาดูนะคะหากใครสนใจวิธีการแล้วก็ดูแลแนวนี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ เร็ว
ใช่ค่ะใช้เวลาหน่อย
เหมือนการกินยาหรือว่าแบบฉีดสิวตอนเช้าตอนเย็นแบบยุบปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยหมอมันก็จะต่างกันนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องไปก่อนนะคะหากใครมีคำถามนะคะก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราสองคนได้นะคะใน
อ่า
inbox page นะคะแล้วก็ถ้าไม่มีคำถามแบบมากพอเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาไลฟ์ให้เนาะโอเคได้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย